สวัสดีนะครับผมอยู่กับพี่สันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับ <laughs> ยังฟื้นจากที่ไปฉีดวัคซีนมาอยู่นะครับ ไอที่ว่าผมลองใช้วินหน้าเล็ก แล้วก็ ยังไงล่ะเหมือนกับว่าที่ว่าเข้าใจผิดมาตลอดนะครับ ว่าใช้วินหน้าใหญ่ ตอนนี้ ใช้วินหน้าใหญ่แล้วก็เร่งในรอบ เดินเบานะครับเดี๋ยว เมื่อกี้นี้ผมจะใช้วินหน้าใหญ่แล้วก็จะเร่งรอบเครื่องประมาณนี้นะครับ แล้วว่าจะทำให้มันประหยัดน้ำมัน ตามจริงไม่ใช่นะครับ คิดผิดนะครับแล้วผมจะพามาดูว่ามัน อันนี้หรือเปล่ามันเห็นผลจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าเครื่องที่ผมเอามาถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ พอตาไปหยอดข้าวโพดนะครับตอนนี้ผมเอาคันเก่ามานะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูการประหยัดน้ำมัน ว่ามันประหยัดจริงไหมนะครับ จากเมื่อวานนี้เติมเต็มนะครับเติมน้ำมันเต็มถัง ดูนะที่ดูน้ำมันนะ6 ลิตรผมเติมไม่หมดนะครับ2 ลิตร เหลือ2 ลิตรเหลือ2 ลิตรในกระติกนี้นะครับ แล้วผมจะให้ดูนาฬิกา ประหยัดมากนะครับใช้สูตรนี้นะครับเดี๋ยวผมมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะแนะนำไปตลอดนะครับ นี่ตอนนี้10 โมงนะครับ แต่โอม10 โมง เมื่อวานนี้ตอนผมเอามาติดเครื่องเอาเครื่องยนต์มาติด ประมาณ6 โมงเย็นนะครับก็ประมาณเท่ากับว่า14 ชั่วโมงนะครับ14 ชั่วโมง เฮ้ยไม่ใช่สิ12เท่ากับว่า6 โมงเช้า13 14 15 16 16 ชั่วโมงนะครับ16 ชั่วโมง แต่ว่าเมื่อวานนี้ผมเติมมาไม่ค่อยเต็มดีนะครับ เพราะว่าเติมเยอะแล้วมันหก จะให้ดู เมื่อวานที่เติมมาน่า จะน้อยกว่านี้นะ 16 ชั่วโมงเนี่ยดูผมเติม น่ะยังเหลืออีกประมาณลิตรหนึ่งนะครับ เนี่ยยังเหลืออยู่ลิตรหนึ่ง เท่ากับว่าเดี๋ยวผมจะลองหารให้ดูนะครับ เท่ากับว่าประมาณ16 ชั่วโมง 16 ชั่วโมงเนี่ยผมเติมน้ำมันไป5 ลิตรเนาะ เอา5หาร16เนี่ยตกแค่ ชั่วโมงละ 3.12 นะครับ ถือว่าประหยัดกว่าเดิมนะเร่งเยอะกว่าเดิมก็จริงอยู่แต่ว่าเครื่องทำงานเบากว่าเดิมนะครับ เมื่อก่อนตอนที่ผมลองใช้วินหน้า9มันจะได้ 0.35 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้คือผมลองเช็คให้ดูคร่าวๆนะครับ ถือว่าประหยัดมากนะครับ เร่งเครื่องนี้ไม่มีหนักเลยนะครับ นะ อันนี้คือเครื่องที่มันหลวมแล้วนะไปบิ้วมานี่ประมาณ10 ปีนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเร่งอีกสักนิด ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ซื้อเครื่องวัดรอบ มาวัดให้ดูนะว่าผมใช้ประมาณกี่รอบนะครับ เดี๋ยวให้ดูน้ำ นี่น้ำก็ ออกเท่าเดิมนะครับ น้ำออกเท่าเดิมเพราะว่าเร่งเครื่องในรอบที่สูงกว่าเดิม แต่ว่าน้ำมันกลับมาประหยัดกว่าเดิมนะครับ อันนี้คือ สุดยอด <laughs> ที่สุดแห่งสุดยอดนะครับ หลงเข้าใจผิดมาตลอดนะครับนึกว่าแต่ใช้วินหน้าใหญ่ๆแล้วจะเร่งเครื่องเบาๆต๊อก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  ตามจริงมันก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเอาเครื่องที่ว่ามัน มีกำลังเยอะกว่านี้นะครับ อาจจะเป็นเครื่องสักประมาณ120หรือประมาณ104เนาะ แต่ว่าเครื่องของระบบธรรมดานี่มันจะมีได้แค่120ถ้าเป็นไดเรกมันก็จะเป็น104 155หรือเริ่มตั้งแต่125หรือเปล่า เฮ้ยไดเรก8แรงก็มีนะครับเครื่องยนต์ไดเรก8แรง เป็นของ RT นะครับ ตามนั้นนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณทางด้านของพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ที่มีอะไรเนี่ยมาแบ่งปันกันตลอดนะครับ เดี๋ยวพี่สันพาไปดูข้าวไปไหม ไป เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปดีกว่านะครับ 61 นะครับ แหม่จะดม <laughs> ไปพาไปดูข้าวนะครับ อันนี้ 61 ของพ่อตา อันนี้ถ้าเกิดว่าครบวันที่ 12 วันนี้วันที่ 6 ถ้าเกิดครบวันที่ 12 ก็จะได้อายุ 90 วันพอดีนะครับ หรือ 3 เดือนนะครับ นี่พี่สันดึงใส่แปลงนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็ 61 นะครับ แต่ว่ามองดูแล้วไม่น่าจะได้ไร่ละเกวียน เพราะว่ามันยังไงล่ะ แง่มันห่างนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ เม็ดมันไม่เยอะเหมือน 49 เดี๋ยวผมจะให้ดู 49 มันก็จะ มันปนมาอยู่นะครับ ข้างๆนี่คือพันธุ์ 49 นะครับ นี่คือ 49 นี่นะครับ 49 ถ้า 49 นี่ได้ไร่ละเกวียนแน่นอนนะครับ เนี่ยรวงมันสั้นนะครับ 61 เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันมันจะมาฉีดเร่งเต่งนะครับ นี่คือ 49 สวยมาก เม็ดก็เต่งนะครับ ได้ไหมไร่ละเกวียน <laughs> ผมก็กะเอาเหมือนกันนะว่าจะให้ได้ไร่ละเกวียนนะ แต่อย่างนี้มัน 8 ไร่ ผมใส่ 49 ไปเมื่อกี้นี่มันได้ทั้งหมด 9 เกวียนกับอีก 20 ถังนะครับ 8 ไร่ ไม่ได้เกินไร่นะครับ ไม่ได้ไร่ละ 6 งานนะ อันนี้คือไร่ตามจริงนะครับ พี่สันออกสื่อคงไม่กล้าคิดไร่ละ 6 งานนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ นี่ครับ 49 ดูพลัง 49 โอ้โห สุดยอด อันนี้คือข้าวที่มันเล็ดลอดออกมานะครับ มันไม่ใช่ข้าวที่หว่านใหม่นะ ถ้าใครใส่ 49 ผมว่ามีเงินเหลือใช้นะครับ ถึงราคาข้าวอาจจะแค่ 5 บาท 6 บาท แต่ว่ามันได้เนื้อนะครับ อันนี้ 79 นะครับ 79 79 กับ 49 79 อาจจะนานหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมเลือกใส่ 79 กับ 49 ผมใส่ 49 ดีกว่านะครับ ไป โอเคครับ อยู่คนเดียวเลยคลิปนี้ไม่สนุกเลยนะครับ ก็มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้ดูนะครับว่า วิธีการดึงน้ำทำยังไงก็ได้ให้เครื่องยนต์ถึงจะเร่งเยอะนิดนึง แต่ว่าให้เครื่องไม่ได้ทำงานหนักนะครับ จะไม่มีเสียงดังออกท่อควันท่อไอเสียดังตับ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 ให้มันเด้งให้มันเล่น ให้มันเร่งเครื่องแล้วก็ให้มันดังต๊อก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 เหมือนกับเราเร่งตัวเปล่านะครับ ถึงอาจจะเร่งรอบสูงหน่อย แต่ว่าประหยัดแน่นอนนะครับผม โอเคเนาะเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ